นี่ว่ามันสิไปหามันล่ะ หาคน
มันไม่กัดเถอะ หายเว้ย บ่หายหายหนึ่งหายหนึ่ง หายจริงๆมันดอกเดียว พันละ ลูก เดียวพันละพัน สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาปลาคือเก่าแล้วโอ้ยหมดแดงไต มื้อนี้พี่กัดอยู่ร้อยเอ็ดหนองฮีค่ะมาลุย
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม ไปลุยเลย
กอแดงใหญ่ อุ้ยนี่
เอา ลองเปลี่ยนโซนครับพี่น้องลองเปลี่ยนโซน
เห็ดเห็ดบวก
เห็ดปวกครับ
อืม
สวัสดีวันที่สิบครับผมมิถุนาหกหก
อยู่น้ำพุม
นี่แหละครับสิ่งที่มาตามหาครับ ของโซนนี่
เห็ดไข่เขียวเห็ดไข่
เห็ดไข่เขียวครับ
ไข่เขียวไข่ขาว อืม
ของหอมแม่นอีหยังล่ะคือหายกันไว้แต่เช้าแท้อู้ดอกนี่แม่อีพอ ปาดหอมหวนๆเลย
ป่า
เห็ดไข่เขียวนี่หอมกลุ่นเด้อพี่น้อง หอมอีหลี
กลุ่นละมุนละไม
ยางน้ำก้นนี่เว้ยแปรวินพุ่นแล้วหันผู้ใดแพ้ อะ
มาของไงอุ้ยเอาตัวงามก่อนอ้ายพี่พี่พี่
ใส่ใส่อันใด อันใด
นี
หาเห็ดกอแดงครับ
่ อืมก็ได้ไงปาด
อันนี้บ่บ่ขมบ่หึ่นเด้อพี่น้องบ่หึ่นครับบ่หึ่นบ่หึ่น
บ่บ่บ่หื่นแกงแล้ว เห็ดปลานี่แซ่บแซ่บ ปาด อืม
อี
อี อีพอ นี่ นี่อืมอืม
นี่เจ้ยดอกหนึ่ง
เออเห็นอยู่ป่ะ
มันออกแล้วป่ามันออกได้ไปรอบนึงแล้วนี่ผมสังเกตมึงเห็ดมันผุแล้ว
นี่
ดอกไงครับนี่
เออสิตามหา
อ
นี่
ื
มื้อนี้ป้าราบใส่รองเท้าผ้าใบ
ม โอ้ย
หยัง
ดอกเอียงเอา
ป้าอันนั้นบางขนาดต้องใส่
เห็ดไข่ขาวครับ
ผับเอ้ยต้องใส่บูท
อู้ไปปลาคณะปลาชายแดนนี่ต้องใส่รองเท้าบูทครับแต่งตัวมิดชิด
บูทจัง
ฮะ
โอ้ยย่างนำทางน้ำกลนกันหลายหลายย่างก้อนได้เปรียบ
เห็ดไข่เขียวครับ อ่ะดอกสวยๆงามๆ
ผู้แน่ก็บ่เห็นได้คันแม่นอันนี้คันบ่แม่น
เอา
ว่าจะใบใหม่เนาะ
เนาะเออ
นี่
โอ้ นี่ไข่ขาวดึงเครือวังหนึ่งแหม เอ้ยจะสถานที่
อืมสองดอกซ้อนกันเลยครับพี่น้อง
นี่
อุ้ยใบไม้บัง
ใบใหม่พี่อีกดอกหนึงพี่
ห่วยมาท่านเบิดดิ
นี่นี่อือพูนอีกดอกหนึงอยู่ทางพูน
อ่ะ
โอ้ย
เห็ดไข่ขาวครับของหอมครับมื้อนี้ โซนทางนี้สิเป็นเห็ดจำพวกนี่หลายครับ
เห็ดกลีบ
แมน
นี่อีกดอกหนึ่ง
นี่ฮ่าฮ่า เอา
ขาวอยู่ใหญ่ๆงามๆ เอ้ยของหอม
อื้ออีพอ
ดมอีกน้อยๆพ่อเศร้าดมแล้ว <laughs> เอาอย่างมันปวด
ก็พยายามอย่าเอาจูดังครับเพราะว่าเห็ดเพิ่นเป็นเชื้อรา
ดมพอสุยๆ
แม่นหามันมีเชื้อราชนิดอื่นติดอยู่น้ำเห็ดจังซี่นะ มา
เป็นของเขียวของขาว
<laughs> อยู่น้ำกันเลยครับพุ่นพี่น้องเห็นปะ นี่ สังเกตหาเอาแต่อยู่นั้นแถวน้ำโพ่นครับ
อืม
เห็ดก็ถือว่าออกบ่ค่อยดีครับปีนี้แทบทุกป่านั่นล่ะ
พ่อได้กินได้ยาก
แม่น อ่ะอันนี้ไข่ขาวครับมีแต่ไข่ล้วนๆเลย หอมหวนๆเลยพี่
หอมหอมอุ้ยดอกเถาแห้งแต่หอม ครับ
เท่าๆนั้นบ่เอาดอก
บ่แล้วสปอ
เอ้า
ลุงเบิดล่ะ
นี่
อุ้ย
อันนี้บ่เอาครับนี่
ผึ่งตอง
พึ่งตองครับ
รุ่นได้ละนี่รุ่นรับเงินเดือนโอ้เห็ดผึ่งข้ามมันผึ่งตองผึ่งตอง
ตองตองดมกินมึงก็หู้
แม่นกินคือบักขามเปียก
กินอันกินเดียวกันเลยครับกับมะขามเปียก
อืม
ติดกอแดงครับพี่น้อง
โอ้ย
กอแดงมาริโออันนี้แซ่บนี่
อืม
นี่แบบนี้แซ่บ อืมตัดออกไว้ครับ เอาเฉพาะส่วนที่ได้นี่ยังเฮ้ยดอกตูมตัวนั้น
บ่แม่น
อุ้ยบ่แม่นอุ้ย
<laughs> ตัดถิ่มไปได้กัน
อืมกอแดงครับ เอา
พี่เต็มอยู่พี่
เห็ดปวกไก่น้อยครับ
เก็บไปผ่าผู้เฒ่าก่อน
ไก่น้อยเต็มเลย
หรือว่า
มันแท้หมกใส่ไข่ใส่ผักอีตูนี่สุดยอดครับพี่น้อง
มกซื่อๆกับแสบบาวีดเขาว่า
คุณแม่น
เห็ดปวกเขี้ยวงู
อ๋อก็ได้โอ้ยเหยียบเอาหมัวมูนี่ก่อนนี่นี่นี่เป็นจุ่มอยู่นี่เอาง่ายๆนี่
ใส่
นี่ไง
อืม
นี่
อ่านบ่ได้เดี๋ยวอันนี้จักวางจักข้าวเก็บอันนี้
แม่น
บ่ได้
นี่เพราะว่าเพิ่นออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเอาง่ายนะครับเอาง่าย นั่น
อ๋อ
นั่นเออหันบ่มีผัวผมจะไปหมก
ผุนไปเบิ่งตัวผุนเนี่ยไป
นี่ครับเอาง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดอันไหนก็แซ่บเบิดนั่นนะพี่น้อง นี่ว่าถ้าเฮาบ่เลือกครับไม่เลือกงานไม่ยากจน
ว่าแต่เฮาบ่เลือกเฮ็ดอะไรก็แซ่บเบิดเฮ็ดเบื่อแซ่บบ่ละอ้าย
เฮ็ดเบื่อบ่กินครับ ก็เอาแต่เฮ็ดมันกินได้แล้วเนาะ
เฮ็ดอะไรก็แซ่บเบิด
อืม
เอาจีบเห็ดปวกอยู่ โอ้ยมาหยาดแน่คุณพี่ <laughs> ที่ได้มีหมู ที่ได้มีหมูยุ่งครบนี่
มา มาจากให้ญาติบ่ญาติเด้เนาะ นี่ครับ นี่ ท่านใดมากันไกลมาตัดเอากั
แล้วแต่ถนัด
จัดเลยครับแล้วตามถนัดครับผม
เอ้ยจังพากันบ่อยากกิน
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นจิ้ม เอิ้นหยุม พาทีมงานมาออกกำลังกายครับพี่น้องใครก็อยู่เฮือนซื่อๆ
มาดังเหิน
อืม เลือกเอาจุ่มหนาๆเอาพี่น้องมันจังเอาง่ายเอาไว้ จุ่มบางๆกับปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อต่อ
โอ้ย เสือน่ะบ่อึด <laughs> บ่ไก่หน่อย
เห็ดปวกไก่น้อยนี่เห็ดปวกชนิดนี้นี่เห็ดปวกเขาตอกแตกนี่ต้องเป็นผู้เฒ่าเด้อพี่น้องมานั่งเอา
ว้ายบ่เฒ่าก็อันนี้คือกัน
บ่หันผู้เฒ่านี่เพิ่นสิเอาทุกดอกเอาดี เอาเนียบเอาเก็บเรียบ
โอ้ บัดยายสาวคือบ่เก็บ
เอางามยายสาวเราบ่ทันเฒ่า
นะ
เป็นผืดเลยพี่น้อง
นี่จะเฮานี่ว่าวัยรุ่นนี่ว่าเอาพุ่นแล้วเพิ่น
แม่น เฮาวัยรุ่นเฒ่า เก็บเอาพี่น้องให้คิดพ้อยามเห็ดมันบ่มีแต่ขนาดเห็ดทานเฮายังหอบเอาอยู่
หอบแบกคานอ้อมโคกอยู่
แบกอ้อมโอ้ยบ่แม่นโคกเราเขา
อืม
นี่แซ่บกว่าเห็ดทานพุ่นเด้นี่
แค่เบิดนั่นแหละอันใดที่กินได้ หากว่า รู้วิธีทำกินก็อร่อย
แม่น
โอ้ยเพียงแต่ว่ามันใส่เวลาต้องทายากันยุง จากไกลหน่อยมาบอก
<laughs> อยู่บ่ไกลกันครับพี่น้อง โอ้ยเห็ดไก่ขาวดอกนี่แหม
อืม
งาม เอา
อืม
แต่ตะของแซ่บครับมื้อนี้ เห็ดกอแดงครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดน้ำสาวเจยครับ
ดอกตูม
ดอกตูมดอกตูม
อืม
เห็ดไข่ขาวอีกแล้วครับ
อุ้ยเกือบอยู่
อุ้ยนี่ครับอีกดอกหนึ่ง
ปาด ปาด
ฮ่า อู้ยตูมนี่ไหม
จุ่มมุมอยู่
ปาดทั่ว
เกือบ
เฮ้ยเอาอีกแล้วครับพี่น้อง ดอกสวยๆใหญ่ๆเป้งๆ
ขา
เอาเก็บตัว
ขากำลังผุ
นี่ละหอมแห้งครับ
โอ้ย
ปาดทั่ว แต่ละดอกแม่ง ของหอมครับ
งามงามใหญ่ๆ
น้ำหอมฝรั่งเศส
โอ้ย
ย่างคักแล้วครับ
มัน มันใช้สิได้ซ้ำนี่แหละ มันกะ
แต่ว่าดินซุ่มดีอยู่
ก็ออกไปเป็นข่วงแล้วเนาะ
แมนแมน
ถ้าก็ข้าไปทางอื่น
แมน
ถ้าก็หาเห็ดบ้านเฮาแล่นหาบ่องนั้นแล่นหาบ่องนี้
เรียนหาทางไกลแน่ทางไกลแน่จังซี่ล่ะพี่น้อง
หาไปเรื่อยๆ
แม่น อันนี้ก็พุ่นละ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นละครับดินซุ่มดีอยู่ แดดก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง
มันออกไปที่แล้วที่ไปออก
นี่ นี่หันแดดออกจังซี่นี่ดีใจโลดนี่แต่ก็ครึ้มมาอีกดิล่ะ <laughs> พุ่น มีแดดแน่ครึ้มแน่จังซี่ล่ะครับ เฮ็ดจังสิออกไว้ ฮะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับมื้อนี้พี่น้อง ได้หน่อยได้หลายบ่เป็นหยังขอให้ได้แต่มื้อนี้ก็ถือว่าได้ได้แน่อยู่เดิโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าผ่านอยู่บ่ได้มาเสียเที่ยวดอกมื้อนี้ก็ได้
เดียวในโลกกว้าง
ควักอีกแล้วครับพี่น้องควักอีกแล้ว
เฮ็ดปวก
อุ้ย
ที่มูบ่หาเบิ่ง
เฮ็ดปวกจิกตัวนี้
แม่นบ่
แม่น
น่ะ
อ่ะปวกจิกมึงขามึงหัก
เบิ่งเบิ่งหาก่อน
มึงหักถ้าหักดำนี่แม่นเลยหนึ่งสองสาม
โอ้อีหลี
แม่นอีหลีครับนั่นปลายหักดำๆเห็ดปวกจิกครับนี่
โอ้เฮ็ดปวกอันนี้ป่นแซ่บ
อุ้ยดอกงามครับพี่น้อง
ไป
แจ่ม
ไป นี่แหละหิวของ ก็มีแล้วค่ะพี่น้องหมานอยู่พอได้กินได้อยากได้
หมานหมานหมานคือเก่านะครับ
ได้ปน
แม่น
ไป พอกินได้อยากไปแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เก็บเห็ดไข่เห็ดรัวเห็ดกอหมานเห็ดน้ำยาข้าวปุ้นได้หมอใหญ่หนึ่งผลลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลย ได้บ่ได้เมื่อยบ่เมื่อยจังไดก็มานํกันแทบทุกคลิปครับผม ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ